ครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 17 เดือน 7 ปี 15 เวลาทุ่ม 45 นาที คนกล้ามหาเงาะรายงานตัวกับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ก็ใส่เสื้อสีฟ้านะตรงกับวันเกิด คือวันศุกร์นะฮะ ขอโทษด้วยนะครับบรรยากาศอาจจะมืดนะสลัวสลัว แต่ก็ยังน้อยนะครับ ข้างๆผมก็มีเสาหลัก <laughs> นะเป็นเสาหลักให้ได้เป็นหลักเป็นชัยนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของกองทุนสร้างชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรมนะครับ เราจะต้องขับเคลื่อนกองทุนนี้ให้ได้มีการเจริญเติบโต อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นสถาบันหนึ่ง เป็นสำนักหนึ่งนะ ที่จะเป็นแหล่งพัฒนาส่งเสริมให้กำลังใจนะผลิตต้นกล้ามนุษย์นะผมก็ทำควบคู่ไปกับการผลิตกล้าไม้ <laughs> ก็คือการเกษตรของผมเนี่ยนะในขณะนี้ก็ควบคู่ไปกับการทำกล้า เพราะจะต้องเตรียมกล้าก่อน เตรียมกล้าให้แข็งแรงนะฮะถ้ากล้าแข็งแรงแล้วก็สามารถนำไปลงแปลงใหญ่ไปลงดินได้ เพราะว่าแปลงใหญ่อาจจะไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะดูแล ถ้าเอามาเล็ดไปลงนี่อาจจะรอดยากนะครับ ส่วนที่เป็นต้นกล้าเนี่ยนะเวลาเราไปลงเนี่ยนะครับ มันก็มีใบมีรากที่จะดูดซับอาหารพอสมควรนะฮะในขณะเดียวกันก็ไปพร้อมกับดินด้วยนะฮะนำไปลงก็สามารถโตได้ไวนะไม่ได้ยากเย็นนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็มีเครื่องขุดหลุมนะฮะเครื่องขุดหลุมก็ประมาณสัก 600-700 บาท ใช้มือหมุนนะฮะหรือถ้าหากว่าอยากจะทุ่นแรงเทคโนโลยีใช้น้ำมันก็เป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องตัดหญ้า ราคาเครื่องหนึ่งพร้อมกับหัวมันนี่ก็ตกอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ วิธีปลูกนี่ก็เป็นการแนะนำนะให้เราผลิตอาหารเอาไว้รับประทาน อย่างน้อยอาหารก็เป็นปัจจัย 4 เราไม่บริโภคไม่รับประทานอาหารก็ไม่ได้นะครับ และถ้าเราปลูกเองก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยอาหารเพื่อสุขภาพ นะ กองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรม ก็จะสนับสนุน นะฮะ สนับสนุน ให้ได้มี การปลูกอะไรไว้รับประทาน อย่างน้อยเป็นอาชีพก็ได้นะครับเป็นอาชีพก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด แต่ก็สำคัญนะครับถ้าเรามีครอบครัวแล้วเนี่ย มี สามีหรือว่า มีเมียมีลูกแล้ว เราก็ควรที่จะสงบนิ่งเพื่อจะดูแลครอบครัวนะฮะ โดยเฉพาะมีลูกเนี่ย นะครับ ต้องเลี้ยงเอง ผลผลิตของเราที่เราสร้างมากับ ตัวเราเนี่ยนะฮะต้องดูแลเขา เพราะการเติบโตนะของเด็กเนี่ยก็มีการเรียนรู้ในวัย แรกเกิดนี่แหละนะครับ ตั้งแต่ในท้องจนถึงวัย 5-6 ขวบเนี่ยนะฮะ เซลล์สมองก็จะขยายตัวมากเราต้องให้ข้อมูล นะครับให้การเรียนรู้ที่ถูกต้อง แก่เขาให้ภูมิต้านทาน แต่เด็กทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกนะไม่ได้ทานนมแม่ทานนมวัวนะทานนมสัตว์ แล้ว ก็ดื้อนะดื้อซน นะครับ ก็ เป็นการฝึกสติของเรา ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกความอดทนอดกลั้น ถ้าเราสามารถอยู่อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของอารมณ์เพราะอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญนะการควบคุมอารมณ์ นะทำได้ยากมาก นะฮะ มีความรู้มีการศึกษามีตำแหน่งแต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวอยากให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเห็นอะไรขวางหูขวางตาไปหมดนะ นี่ก็ กองทุนสร้างชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรม จะต้องนำมาส่งเสริมต้นกล้ามนุษย์ ให้เป็นต้นกล้าที่จะเติบโตนะเมื่อเติบโตแล้วก็จะได้ช่วยสังคมต่อไป เรากำลังผลิตต้นกล้าเพื่อเป็นต้นแบบสังคม นะต้นกล้าของเราก็ต้องฝึกฝนนะฮะ ฝึกฝนพึ่งตน ทำตนให้เป็นต้นแบบสังคมให้ได้ แล้วก็มีชีวิตแบบเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่าย นะครับ แล้วก็แยกให้ออกระหว่างความต้องการกับความจำเป็น แล้วก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตของเรานี่เกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับโลกเพื่อสร้างสรรค์โลก ให้มีหัวใจใฝ่คุณธรรม ธรรมะก็ ไม่ได้มีมากมายหรอก นะที่จะนำมาใช้ปฏิบัติ ขอให้ ปฏิบัติ จริงนะฮะอย่างน้อยเรื่องสติเนี่ย เรื่องสติเนี่ยนะครับรู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกขณะเนี่ยนะฮะ ใครที่รู้ตัวว่า ตัวเองนะฮะ ไม่ไปลุ่มหลงอบายมุขยาเสพติดแล้วนะครับ มาประพฤติปฏิบัติในแนวทาง ของใช้ธรรมนำชีวิตก็ติดต่อเข้ามา พูดคุยกัน นะฮะ การศึกษาเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นหรอกนะที่ต้องไปศึกษาในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย เราศึกษาอยู่ที่บ้านติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นะ รายเดือนก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะไม่ถึง1,000 บาทหรอกนะฮะ วันนี้พอติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วเนี่ยมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีโน้ตบุ๊กมั่งมี iPad มี iPhone นะที่จะสามารถ ดูข้อมูลต่างๆได้เยอะเราอยากรู้เรื่องอะไรนะฮะเราพิมพ์เข้าไป ที่ Google ถ้าอยากจะดูภาพเคลื่อนไหวด้วยก็พิมพ์มาที่ YouTube อยากฟังมหาเงาะ คนกล้ามหาเงาะพูดคุยก็ พิมพ์คำว่าคนกล้ามหาเงาะก็ขึ้นมาพืชเลยก็เลือกดูนะครับวันนี้ก็เป็นวัน เลขสวยอีกวันหนึ่งนะ วันที่17เดือน7ปี2015นะครับ ก็เลยต้องบันทึกเอาไว้อันนี้ก็ปาเข้าไป7นาทีแล้วนะครับ7นาทีก่อนหน้าที่จะมาบันทึกเนี่ยนะก็ไปปลูกต้นกล้านะ ไปปลูกผัก กวางตุ้งนะได้18ต้น ไปปลูกกล้วยต้นเล็กๆนะฮะ ใส่หลุมใหญ่นะฮะแล้วก็ปลูกพลูคาวหน่อยนึงสะระแหน่นะฮะ อยู่ในหลุมอยู่ในถุงใหญ่ใช้ถุงขยะดำนะฮะ กว้างก็ประมาณสัก60เซนได้รัศมีนะฮะ หมายถึงว่า เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ เป็นหลุมใหญ่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้นะฮะ แล้วก็ ปลูกถั่ว คือนำถั่วที่ ใกล้ตายแล้วนะถั่วแดง ถั่วดำเอามาใส่ถุงใหญ่ ให้มันแน่นหนากว่าเดิมนะเอาละเราจะไม่เอาไปลงดินแล้วนะเราจะมาปลูกในถุงเนี่ย นะครับให้มันใกล้ๆบ้านสามารถดูแลได้แล้วก็ปลูกแตงไทย แตงไทยไปหนึ่งต้น เนี่ยปลูกทุกวันวันละต้นสองต้นนะครับเดี๋ยวก็มากไปเอง ก็ทำเกษตรแบบไม่ได้ขยันมากขี้เกียจนะฮะเพราะว่า มีงานอื่นนะ อย่างถ้าลูกชายอยู่ก็ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเลยนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำได้ใจก็อยากจะลงมือไปทำเพราะมันมีงานค้างอยู่เยอะนะ เวลาเข้ามาดูแปลงดูอะไรมันก็ดูรกนะฮะ อะไรก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามเหตุและก็ปัจจัยนะฮะ ส่วนคนที่มีเวลาเนี่ยนะฮะ อย่าได้ปล่อยเวลาโดยไร้ค่านะ คนเรามีเวลา24ชั่วโมงเนี่ยบริหารจัดการเวลาให้ดี บางคนปล่อยเวลาไปไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเลยนะครับมัวแต่รอโอกาส เราต้องสร้างโอกาสของเราขึ้นมาเอง นะฮะชีวิตคือการศึกษาเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ก็ผ่านทางนี่แหละช่องพอเราติดตั้งอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้หลายคนเนี่ย ที่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็ อย่างน้อยก็สี่คนแหละที่ใช้ นะ บางคนก็ใช้ ผ่าน iPhone บางคนก็ผ่าน iPad ผมโน้ตบุ๊กมั่ง iPhone มั่งนะบางคนก็ผ่านคอมพิวเตอร์ นะ แต่ใช้กันเยอะก็สัญญาณอาจจะอ่อนหน่อยแต่ตอนนี้ใช้2คนอยู่นะฮะ ใช้2คนนะฮะแล้วผมก็ต้องบันทึกเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ สมาชิกในครอบครัวนะครับ ยังไม่กลับมาครึ่งหนึ่งนะอยู่แล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่ก็อยู่ก็เขาก็ไม่ได้มาดูหรอกว่าทำอะไร แต่มันก็ภาพไม่ค่อยสวยนะมันมืดนะเหมือนผีนะไม่เป็นไรหรอกนะเอาเป็นว่าสื่อสารกันให้เข้าอกเข้าใจกัน มาช่วยกันสร้างกองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรมให้เติบโตต่อไปเพื่อช่วยเหลือลูกหลานของพวกเรานะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ10 นาทีพอดีครับ